สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นเกม week ที่สิบเตะคู่แรกนะครับในคู่นี้เป็นนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของอเล็กซานเดอร์อิซักในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้ทำให้อาร์เซนอลถือว่าในบอลลีกเนี่ยสะดุดต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่วันพ่ายบอร์นมัธมามาเสมอลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้แพ้อีกแล้วนะครับทำให้การลุ้นแชมป์เนี่ยต้องบอกว่าแต้มเริ่มที่จะโดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆแล้วนะครับในส่วนรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกันดีกว่านะครับเริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนฝั่งนิวคาสเซิลวันนี้มาระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปหลังสี่คนแดนเบิร์นจับคู่ฟาเบนแชร์แบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาทีโน่ดิฟราเมนโตของกลางสามคนบูโน่กีมาไรส์โจวิลล็อกชอลองสตาฟส่วนสามประสานในเกมรุกโชลิงตันปีกซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนปีกขวาและอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวในวันนี้เนี่ยในมุมผมนะครับก็เซอร์ไพรส์หน่อยก็คือการอัดแดนกลางมาถึงสี่คนเลยนะครับปกติเนี่ยจะมีฮาวิบานนะครับเป็นปีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยหรือมิเกลมิลอนนะครับก็จะยืนปีกขวาอะไรเงี้ยนะครับโดยวันนี้เนี่ย ถือว่าเหลือปีกคนเดียวก็คือแอนโทนีกอร์ดอนนะครับแล้วเลือกเอาโชลิงตันเป็นปีกซ้ายไปเลยนะครับเนื่องจากว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็มีเกมรุกที่ค่อนข้างแพรวๆเลยเลือกเอาทางด้านของร่างกายหรือการเอาแน่นหนาในแดนกลางไว้ก่อนเนี่ยมาสู้ในวันนี้สำหรับฮาวนะครับโดยคนที่ลงมาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นโจวิลล็อกนะครับที่โชว์ผลงานได้ดีในเกมคาราบาวครับนะครับก็ได้รับโอกาสในเกมวันนี้นอกนั้นก็จะค่อนข้างตามคาดนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยมาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูดาบิดรายาหลังสี่คนกาเบรียลมากันเยสจับคู่วิลเลียมซาดิบาแบ็กซ้ายยูเรียนทิมเบอร์แบ็กขวาโทมัสปาเตกองกลางสองคนมีเดแคนไรส์จับคู่มิเคลเมริโนปีกซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ปีกขวาบูกาโยซาก้าส่วนกองหน้าสองคนเป็นเลนโดทรอสซาจับคู่กับคายฮาวเวตนะครับถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างตามคาดเลยนะครับจากบทสัมภาษณ์อาร์เตต้าเนี่ยตอนแรกก็ลุ้นในการบาดเจ็บกาเบรียลว่าไหวไหมสรุปก็ลงไหวนะครับก็เลยออกมาค่อนข้างตามคาดเลยก็คือแผง back four เป็นชุดนี้นะครับขาดเบนไวท์ที่เจ็บก็ใช้ปาเต้เหมือนเดิมลักษณะคล้ายกับวันลิเวอร์พูลเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือชุดเดียวกันเลยนะครับ โดยคนที่เจ็บยาวอยู่เนี่ยก็จะเป็นริคาโดคาลาฟิโอรี่กับมาร์ตินโอเดกาดนะครับในกลุ่มกำลังหลักที่ยังคงไม่กลับมาเช่นเคยนะครับนอกนั้นก็ตามสภาพที่จะจับได้นะวันนี้แล้วนะครับส่วนลูกเกมในวันนี้นะครับส่วนครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยดูจะเข้าสู่เกมได้ดีกว่านิวคาสเซิลนะครับในต้นเกมเลยเนี่ยครองบอลมาตามสไตล์อาร์เซนอลของอาร์เตต้าได้ดีเลยนะครับขึงได้ดีเลยแต่ยังคง บุกเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้ยากอยู่นะครับเนื่องจากว่าทางนิวคาสเซิลในระเบียบเกมรับก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับวินัยค่อนข้างตื่นตัวมาได้ดีเลยเนื่องจากว่าเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คด้วยพลังเชียร์เนี่ยมีผลก็พอสมควรเลยนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่สิบสองนาทีเท่านั้นนะครับเกมเนี่ยไม่ได้ดีเลยของนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าโอกาสเพียงครั้งเดียวที่ขึ้นมาได้ลุ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยสามารถแปรเปลี่ยนเป็นประตูขึ้นนำได้เลยนะครับจากบอลวางยาวมานะครับมาที่ตรงกลางเก็บบอลได้แล้วก็ออกขวามาให้แอนโทนีกอร์ดอนนะครับที่ได้เปิดเข้าในแล้วเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ขึ้นโขกแบบไม่มีตัวประกบนะครับกาเบียวตรงนี้ก็มองไม่เห็นอิซักที่อยู่ข้างหลังรวมไปถึงซาลิบาก็ปล่อยห่างเกินไปนะครับเรียกได้ว่าสมาธิในเกมรับลูกนี้พลาดกันเต็มๆเลยสำหรับทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับที่ไม่ประกบคนที่อันตรายที่สุดในการจะโขกลูกนี้ไปนะครับทำให้ โขกลูกนี้ไม่พลาดนะครับนิวคาสเซิลก็ออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับถามว่าเกมหลังนั้นอาร์เซนอลมีแกว่งไหมผมว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแกว่งขนาดนั้นนะครับเขาก็เล่นตามแผนเดิมได้ดีเลยก็คือพยายามครองบอลต่อไปนะครับอย่างอดทนเพื่อทำเกมบุกเพื่อจะเอาประตูคืนมาให้ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าการเจาะเข้าพื้นที่เกมรับของนิวคาสเซิลเนี่ยทำได้ยากจริงๆนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกนะครับว่านิวคาสเซิลมาได้ค่อนข้างระเบียบวินัยดีมากๆเลยนะครับคือแม้กระทั่งปีกสองข้างอย่างโชลิงตันแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยก็ลงมาช่วยซ้อนทีโนลิบลาเมนโตรวมถึงลูอิสฮอลได้ดีมากๆนะครับทำให้ ทัพปืนใหญ่เนี่ยการออกบอลของเขาเนี่ยก็จะไปปีกสองข้างเป็นหลักนะครับในวันนี้ทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ซาก้าเนี่ยจะ หนึ่งหนึ่ง ให้ผ่านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับแล้วตรงกลางที่ไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยการจะสร้างสรรค์บอลที่เป็นมิติอื่นๆนอกจากออกปีกเนี่ยก็ค่อนข้างจะขาดหายไปอยู่แล้วเป็นอย่างที่เรารู้กันในฤดูกาลนี้นะครับเลยเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตึงๆแล้วก็ถือว่าเจาะได้ยากเลยสำหรับทางอาร์เซนอลนะครับส่วนลูกที่เด็ดที่เป็นจุดเด่นของพวกเขาที่ผ่านๆมาอย่างลูกนิ่งเตะมุมฟรีคิกเนี้ยก็พอมีโอกาสได้เปิดนะครับแต่ต้องบอกว่ายังไม่เข้าเป้าเลยนะครับโดยสิ่งโอกาสที่เขาทำได้น่ากลัวที่สุดอาจจะเป็นนาทีที่ยี่สิบหกจากวิลเลียมซาลิบานะครับที่ได้โขกชงมาให้กับทางมิเกลเมริโนได้ยิงนะครับแต่ลูกนี้ลูอิสฮอลต้องชมเลยนะครับว่าดักทางบอลไว้ได้ดีมากสกัดไว้จากเส้นแบบสวยงามเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลูกที่อาร์เซนอลเปิดได้อันตรายที่สุดแล้วนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับครึ่งแรกจบไปด้วยการที่นิวคาสเซิลนำอยู่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางอาร์เซนอลก็ลงมาแล้วก็พยายามขึงให้ได้แบบเดิมนะครับซึ่งเกมก็เป็นแบบนั้นนิวคาสเซิลก็เล่นรับรอสวนกลับนะครับโดยหวังพึ่งที่แอนโทนีกอร์ดอนประสานงานกับอีซักให้ได้เหมือนในลูกแรกที่ทำมานะครับโดยต้องบอกว่าระเบียบเกมรับนิวคาสเซิลดำเนินไปได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับจนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวแก้เกมนะครับนาทีที่หกสิบเนี่ยก็จะเป็นชุดแรกของพวกเขานะครับโดยปรับมาเล่นเป็น สี่ สาม สาม ตามที่ถนัด คุ้นเคยกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยถอดเมริโน่กับมาร์ติเนลลี่ออกแล้วส่งซินเชนโกแล้วก็อีธานวาเนรีที่เล่นได้ดีเมื่อกลางสัปดาห์คาราบาวคัพที่ชนะเปรสตันลงมานะครับโดยปรับระบบหน่อยก็คือ เอาทิมเบอร์จากแบ็กซ้ายมายืนเป็นแบ็กขวาธรรมชาตินะครับซินเชนโกก็ปักทางแบ็กซ้ายเลยส่วนตรงกลางเนี่ยก็ขยับพาเตนะครับจากแบ็กขวาไม่ต้อง invert เข้าในเหมือนในครึ่งแรกแล้วนะครับมารับตรงกลางเต็มตัวเลยแล้วก็ดันเดแคนไรส์ขึ้นไปทำเกมลุกมากขึ้นกับมิเกลเมริโน่เป็นสองตรงกลางนะครับแล้วก็ ตัวรุกข้างบนเนี่ยก็ทอสซาฮาเวตแล้วก็ซาก้ายืนสามตัวบนนะครับก็ดูทำให้เกมของทางอาร์เซนอลเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาได้ดีครั้งหนึ่งนะครับโดยเดแคลนไรซ์เนี่ยเป็นคนที่ตะลุยขึ้นไปได้ยิงเสียวนาทีที่หกสิบสองนะผมว่าดูทำให้อาร์เซนอลเริ่มกลับมามีทรงที่ดีขึ้นมาเลยนะครับแต่พอเล่นไปแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเกมเริ่มจะกลับไปอีหลอบเดิมนะครับด้วยความที่ไรซ์เนี่ยก็เป็นกลางรับอะไรเงี้ยซะมากกว่าจะเป็นสายพละกำลังนะครับก็จะทื่อๆนิวคาสเซิลก็ส่งพละกำลังที่เริ่มตกลงไปในแดนกลางเนี่ยมาแก้ทางนะครับนั่นก็คือซานโดโตนาลีลงแทนโจวิล็อกที่เริ่มหมดพลังไปนะครับก็เลยทำให้เกมดูเริ่มกลับมาดันกันได้ดีครั้งหนึ่งถือว่าแก้ทางกันมาได้ดีเลยสำหรับเฮดโค้ชแก้กันไปแก้กันมานะครับ จนถือว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องส่ง สำรองแก้ชุดที่สองเป็นไพ่ตายก๊อกสุดท้ายที่เขามีเท่าที่ทำได้นะครับก็คือกาเบรียลเชซุสลงแทนทรอสซานะครับเล่นเป็นปีกซ้ายไปเลยแล้วก็จะมีเบนไวท์ลงมาแทนทิมเบอร์นะครับ ที่สภาพร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ถือว่าทิมเบอร์เนี่ยติดเหลืองไปแล้วด้วยก็ยอมเสี่ยงแล้วนะครับสำหรับอาร์เตต้าเอาเบนไวท์ที่ไม่เต็มร้อยเนี่ยลงมาเลยนะครับเผื่อว่าเกมบุกของไวท์จะสร้างความแตกต่างได้บ้างแต่ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเปลี่ยนชุดนี้ลงมาเนี่ยก็ถ้าเทียบกับตอนปรับแผนจาก เล่น invert ตอนแรกนะมาเป็น สี่ สาม สามเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ยกระดับอะไรมากมายนะครับ ส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่ายื้อไว้ได้นานเลยนะครับฮาวเนี่ยคงเห็นว่า ทีมไม่มีอะไรต้องแก้นะครับก็ยื้อยาวชุดนั้นเลยนะครับจนมาเปลี่ยนก็ช่วงท้ายเกมเลยตัวเลือกก็มีค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับนิวคาสเซิลเวลานี้เนื่องจากว่าตัวเจ็บเนี่ยพวกคาร์ลัมวิลสันสเวนบอตแมนอะไรพวกนี้ที่เป็นตัวหลักๆหรือว่าจะแก้เกมได้เนี่ยก็ไม่อยู่ณเวลานี้นะครับก็เลยเนี่ยตัวเลือกก็มาต้องท้ายเกมเลยนะครับคือฮาวิบานนะครับแทนกอร์ดอนก็เอามาช่วยไล่นะครับกอร์ดอนก็สู้จนหยดสุดท้ายเลยวันนี้เนี่ยถือว่าเล่นเกมรับใน part เกมรับเยอะกว่าเกมรุกซะอีกนะครับส่วนเนี่ยก็เอาบานลงมานะครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยก็จะเผาเวลาแล้วนะครับส่งรอยเคลลี่ลงมาแทนบูโน่กีมาไรส์เพื่อเอาเป็นหลังห้าคนเพื่อยันให้อยู่นะครับซึ่งถือว่าจนจบเกมนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลที่ยันอยู่นะครับโดยถือว่ามีจังหวะเสียวหนึ่งครั้งของอาร์เซนอลนะครับจากซาก้าเปิด แล้วก็เดแคลนไรซ์นะครับเติมเข้าไปโขกหลุดเสาไปนิดเดียวนะครับลูกนี้ถือว่าใจอยู่ตาตุ่มเลยนะครับสำหรับใครเป็นแฟนของนิวคาสเซิลนะครับแต่สุดท้ายก็รอดไปได้นะครับเป็นว่าจบเกมวันนี้นะครับประตูชัยในครึ่งแรกนะทำให้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้สำเร็จในวันนี้นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้วันนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่านิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับแม้ว่ารูปเกมจะเป็นรองในแง่การครองบอลนะครับแต่ต้องบอกว่าวินัยในเกมรับ passion ในการเล่นในบ้านรวมไปถึงความตื่นตัวที่มีในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เวลานิวคาสเซิลเล่นเกมใหญ่ในบ้านเจอใครฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขียวเขาไม่ง่ายเหมือนเคยนะครับก็มีอย่างที่เราเห็นมาแล้วก็คือเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ชนะได้เกมที่เจอแมนซิตี้นะครับอ่าก็เสมอมาได้แล้วเช่นกันนะครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นการชนะอาร์เซนอลได้อีกแต่ว่าเกมเนี่ยถือว่าเกมใหญ่นี้ทางเอ็ดดี้ฮาวก็ยังคงพอจะ เรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาได้บ้างนะครับอย่างที่ช่วงต้นฤดูกาลนี้ต้องยอมรับนะครับว่าออกสตาร์ทมาได้ดีจริงแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยแต้มของเขาก็เริ่มหกเลี้ยราดในลายทางเป็นต้นมานะครับก็ต้องบอกว่าเกมใหญ่เนี่ยผมว่ามันจะมีพลังอะไรอย่างเงี้ยแหละครับด้วยความเป็นในบ้านของเซนต์เจมส์พาร์คนิวคาสเซิลนะครับแต่ผมว่าในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ทุกเกมนะครับเพราะว่าอย่างที่เราก็เห็นมาแล้วในฤดูกาลนี้นะครับว่าถ้าว่าถึงปัญหาจริงๆเนี่ยนิวคาสเซิลจะมีที่กองหลังแดนเบิร์นนะครับก็พลาดมาร์คเกฮีในตลาดหน้า หน้าร้อนที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เลยนะต้องใช้แดนเบิร์ดไปแล้วมันก็ไปแสดงเก็บเกมเล็กอื่นๆนะครับที่แบบเกมโดนโต้กลับดีๆแบบไบรตันหรือว่าเกมเชลซีมีเปโดเนโต้นะเลี้ยงมันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเกมที่เจอฟูลแลมอย่างเงี้ยก็ จะเป็นเกมที่เจออัดมาโตดาวเร่อย่างเงี้ยที่เป็นเจอตัวเร็วๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเลือกที่จะ เล่นเกมรัดกุมได้ดีนะครับเลยพอดับบาดแผลตรงนี้ไปได้แล้วก็ด้วยความเป็นเกมใหญ่มันก็เลยพอจะไว้ใจอะไรได้อยู่นะครับแต่ผมว่ามันไม่ได้มันจะได้เป็นเกมๆไปสำหรับนิวคาสเซิลนะครับอย่างวันนี้มันก็เล่นได้ดีจริงนะครับยอมรับเลยแต่ผมว่าปัญหาระยะยาวเนี่ยนิวคาสเซิลก็ต้องรีบเร่งแก้ไขในเกมถัดไปต่อนะครับโดยวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงจุดที่ผมค่อนข้างชื่นชมเลยนะครับผมชอบเป็นแบ็กสองข้างทั้งลูอิสฮอลแล้วก็ทีโนลิฟลาเมนโตเลยนะครับเนื่องจากว่าต้องรับมือกับปีกทั้งมาร์ติเนลลี่แล้วก็ซาก้าตลอดทั้งเกมเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีกเทคนิคสูงความสามารถแพรวๆทั้งคู่แต่ถือว่าทำได้ดีมากๆทั้งสองคนเลยนะครับแม้ว่าจะต้องมีเพื่อนลงมาช่วยทั้งกอร์ดอนแล้วก็โชลิงตันก็ตามแต่ผมมองว่าการช่วยกันเป็นทีมเนี่ยมันก็สำคัญนะครับแบบถ้าผมตัดฮอกับลิฟลาเนี่ยผมก็ชอบปีกสองข้างเหมือนกันทั้งโจลิงตันแล้วก็กอร์ดอนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นทีมเวิร์กจริงๆกับการเล่นเกมรับด้านข้างในวันนี้นะครับผมว่าเป็น key สำคัญเลยที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าคว้าชัยชนะในวันนี้ไปได้ต้องชื่นชมเกมรับณตรงนี้เลยนะครับส่วนใน part ตรงกลางเนี่ยผมว่าการใส่มาเยอะๆแบบนี้จากสิบเอ็ดตัวจริงที่ผมเซอร์ไพรส์ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะบานลงก่อนนะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเอ็ดดี้ฮาวในวันนี้นะครับแม้ว่าในช่วงหลาย หลังหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆก็อาจจะมีตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมโตนาลี่เล่นเจ็ดสิบห้านาทีอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่แบบพอผมมาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมันก็คิดว่าโตนาลี่เนี่ยตั้งแต่กลับมาจากจากโดนแบนในร่างกายเขาก็ดูไม่เต็มร้อยจริงนะครับอย่างวันนี้เขาเลือก drop ไปก่อนแล้วก็ให้โอกาสวิลล็อกที่ฟอร์มดีลงนะก็ดูจะโอเคนะครับผมว่าวันนี้นับเฉพาะเกมวันนี้ถือว่าตัดสินใจได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็โตนาลี่เนี่ยนะร่างกายยังไม่ดีก็เดี๋ยวพักเกมช่วงถี่ๆอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวน่าจะพอเรียกความมั่นใจมาได้บ้างก็เอามาปิดเกมช่วงท้ายเนี่ยก็ดูดีเหมือนกันนะครับก็ต้องหาเกมเลือกสรรใช้งานกันต่อไปนะครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวถือว่าวันนี้เป็นหมากที่ถูกต้องสำหรับเขาไปแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆเกมก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีกระแสเหมือนกันนะครับสำหรับทางนิวคาสเซิลนะว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยโอ้โหไหวไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีเลยนะครับแต่ก็นะครับฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลนะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ดีสำหรับพวกเขาไปนะครับโดยกองหน้าอย่างอิซักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกลับมาเรียกความมั่นใจได้แล้วหลังที่เกมกับเชลซีในบอลลีกนะครับเขาก็มีช็อตที่ถือว่าน่าเขกกระโหลกที่แบบไปเลือกล็อกแล้วล็อกอีกแล้วไม่ยิงนะครับอย่างวันนี้มาตัดสินใจได้ดีแล้วก็ ถือว่ายิงได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับจำไม่ผิดเนี่ยสองหรือสามเกมติดแล้วนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับแล้วก็จูนกับกอร์ดอนติดด้วยตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าวันนี้เป็นทางนิวคาสเซิลนะครับที่ได้ผลที่พวกเขาต้องการไปนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างก็ ต้องบอกว่าอาการยังคงไม่ค่อยฟื้นนะครับแม้ว่าจะเหมือนดูดีขึ้นมาบ้างในวันคาราบาวครับที่ชนะเปรสตันมาแต่ก็ต้องยอมรับว่า ลีกเนี่ยค่อนข้างห่างกันอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่แสดงให้เห็น แบบตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกอาการหนักมากก็คือการขาดโอเดการ์ดนะครับแต่ยิ่งพอเกมยกระดับมันยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็อดจะพูดถึงไม่ได้จริงๆว่าการขาดตรงนี้ไปเนี่ยมันทำให้มิติในเกมรุก ของอาร์เซนอลเนี่ยมันขาดไปเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยที่เราเคยเห็นมันดูหลากหลายกว่านี้มันดูตื้อๆไปเยอะเลยนะครับอย่างวันนี้มันชัดเลยว่ามันออกได้แค่ปีกสองข้างแล้วตรงกลางคือเจอลูกแข็งแรงของนิวคาสเซิลเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะครับตรงมิเกลเมริโน่กับไรซ์เนี่ยคือ ก็เหมือนกับร่างกายสู้ได้นะครับแต่มันก็มีแค่สองคนนะครับมันไม่มีตัวที่แบบลงมาทำเกมจริงๆจังๆนะครับมันกลายเป็นว่าไปอยู่ข้างบนแบบทอสซาฮาเวตเนี่ยก็เป็นตัวที่เหมาะกับการเป็นตัวเล่นเชื่อมอะไรเงี้ยกันซะมากกว่านะครับ ไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์ซะขนาดนั้นนะครับในตรงจุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่นั่นแหละครับมันเริ่มส่งผลชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับระหว่างนี้ที่ทางโอเดกาดไม่หายกลับมาเนี่ยว่าอาร์เซนอลจะเอาใครมาแทนนะครับหรือว่าต่อๆไปเนี่ยอาจจะต้องจำใจไหมว่าฮาแวร์ตเนี่ยที่อาร์เตต้ามั่นใจว่าตลอดว่าต้องยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าเป็นสูตรหลักของเขาในแผนเลยเนี่ยต้องถอยมาทำเกมในแดนกลางมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ถือว่าน่าคิดแล้วก็ถือว่าเหนื่อยใจแทนอาร์เตต้าเหมือนกันนะครับระหว่างที่โอเดกาดไม่หายนะเพราะว่า เห็นได้ชัดเลยว่าเกมลักษณะแบบนี้มันไม่ง่ายแบบขนาดนั้นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีโอเดกาด ส่วนในพื้นที่เกมรับวันนี้เนี่ย ถามว่าระเบียบอะไรตรงเกมรับเนี่ยการกาเบรียลกลับมาไม่ฟิตไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคือวันนี้ลูกที่พลาดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันพลาดกันจริงๆนะครับในคู่เซนเตอร์ทั้งกาเบรียลซาลิบาเลยที่ประกบกันห่างนิดเดียวเนี่ยแล้วจบเลยนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคกันเป็นมาตรฐานเกมรับปืนใหญ่เลยนะครับแต่นั่นแหละครับมันคือลูกเดียวจอดของจริงในวันนี้นะครับเลยไม่อยากโทษเกมรับสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเดวิดรายาวันนี้ก็ถือว่ามีเซฟอยู่ประมาณสามครั้งนะครับผมว่าก็ไม่ได้เป็นวันที่เขาถือว่าต่ำ performance ต่ำกว่ามาตรฐานอะไรนะครับนิวคาสเซิลก็โอกาสไม่ได้เยอะอะไรมากแต่เขามาแล้วทำได้เลยแค่นั้นเองนะครับเกมรับวันนี้ผมว่า ไม่น่าจะ ติงอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับจุดที่น่าติงเนี่ยผมว่าจะเป็นเกมรับใน part ที่ไปช่วยเกมรุกซะมากกว่านะครับอย่าง ตรงซ้ายขวาธรรมชาตินะเป็นจุดที่ถือว่าน่าพูดถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นเบนไวท์ข้างหนึ่งแล้วก็จะเป็นซินเชนโก้ข้างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาธรรมชาตินะครับอย่างวันนี้เนี่ยทิมเบอร์ก็จะเป็นเท้าขวานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการเติมเนี่ยมันก็ได้แค่แนว invert นะครับจะเติมสุดก็ไม่ใช่แนวเขาสักเท่าไหร่ส่วนปาเต้เนี่ยก็จะเป็น invert เข้าในเป็นกลางนะครับซึ่งมันทำให้ผมมองว่าเนี่ยตรงนี้บุกโยซากาถ้าเป็นเบนไวท์หรือว่าทางทิมเบอร์ที่เป็นขวาธรรมชาติเนี่ยพอไปเล่นแบ็คขวาพอเติมแล้วเนี่ยยังดูทำให้ซาก้ามีตัวคอยเชื่อมอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับกลายเป็นว่าเนี่ยตรงจุดนี้เป็นจุดที่อาร์เตต้าอาจจะต้องกลับไปลองพิจารณาใหม่ไหมนะครับว่าสมมติคู่แข่งที่ แบบอาจจะเกมรุกถ้าสมมติมันไม่ได้มีอะไรมากมายอย่างเงี้ยเขาอาจจะลองแบบแบ็คขวาเบนไวท์ปึ้งปึ้งไปเลยอะไรเงี้ยครับแต่เกมนี้อาจจะพอมีจุดที่พอเข้าใจได้ก็คือเบนไวท์อาจจะไม่ฟิตอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยต้องตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ ส่วนซินเชนโก้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าอาร์เตต้าเนี่ยไปทำซินเชนโก้เนี่ยไปทำอะไรให้อาร์เตต้าไม่ชอบใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าเนี่ยโดน drop มาหลายเกมเหลือเกินนะครับวันนี้ได้ลงมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เหมือนเสียความมั่นใจอะไรไปพอสมควรแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดที่อาจจะต้องกลับมาคิดกันอีกทีนะครับว่าจะยังไงต่อไปในเกมรับตรงแบ็คเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่น่าต้องคิดหนักๆเลยนะครับว่าถ้า invert ไม่ work แบบนี้แล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างไหมนะครับเพราะว่ามันดูจะไม่หนักกันตรงกลางแล้วเป็นเชิงรับซะหมดเลยนะครับขาดตัวพาไปข้างบน ภาพรวมก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ดีนะครับแต่ขาดตัวแทงแบบโอเดกาดไปส่วนข้างบนเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วแต่ นั่นแหละครับพอบอลตรงกลางเสียไปมันก็เลยพังมาถึงข้างบนด้วยนะครับที่มันเกมปกติจะได้บอลมากกว่านี้ก็หายไปในประมาณนี้นะครับส่วนสำรองที่ลงมาเนี่ยก็ ต้องบอกว่าทางเคซุสเนี่ยก็ยังคง แสดงให้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะลงมาแล้วก็ยกระดับอะไรไม่ได้เลยส่วนอีธานเอ็นวาเนรี่นะครับอ่าก็จะเป็นดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมคาราบาวพอมาได้รับโอกาสเกมวันนี้จริงๆยังดูก็กระดูกยังคงห่างอยู่นะครับยังดูช้ากว่าเพื่อนหนึ่งจังหวะอะไรอย่างนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่โอ้โหต้องว่ากันต่อไปนะครับเดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ยอาร์เซนอล ก็ ไปเยือนอินเตอร์ก่อนในแชมเปี้ยนลีกแล้วเดี๋ยวไปเยือนเชลซีอีกนะผมว่าโอ้โหงานหยาบเลยนะครับว่าจะหาจุดเปลี่ยนกลับมาไงเพราะว่าสองเกมหลังนี้ถือว่ายากมากๆเลยนะครับก่อนที่จะปิดเบรกทีมชาติไปเนี่ยก็ต้องรีบเรียกฟอร์มที่เรียกอะไรกลับมาแล้วนะครับสำหรับมิเคลอาร์เตต้าไม่อย่างนั้นเนี่ย การลุ้นแชมป์เนี่ยต้องบอกว่าแทบจะยากมากขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเตะคืนนี้เจอไบรตันอีกแล้วก็ซิตี้พร้อมที่จะทำแต้มหนีอีกนะครับเจอบอร์นมัธ ในค่ำคืนวันนี้ด้วยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่า ต้องไปแช่งเพื่อนแล้วนะครับว่าชั่วโมงนี้เขาจะหลุดให้บ้างไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่อาร์เซนอลต้องบอกว่าสะดุดแบบเยอะมากๆจริงๆนะครับต้องรีบกลับมาละสำหรับทีมของอาร์เตต้านะครับภาพรวมเกมก็เป็นประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ขอจบคลิปนี้กันที่ประมาณเท่านี้ไปนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ช่องทางทางด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ต่อกันคลิปแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวผมดูสองจอเลยเดี๋ยวมาฟังกันได้หลังเกมใครยังไม่นอนนะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบนี้เท่านี้ไปก่อนนะครับก็เวลาหมดหมดเวลานะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ